โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่11กลับ ลู่เหมิงเก็บแท่นจู่โจมอย่างยากลำบาก ถึงแม้ว่าหลีเหยาเหยาจะรักษาเธอแล้วก็ตาม แต่พลังพิเศษของหลีเหยาเหยา ไม่ได้แกร่งอะไรมากมายนัก ดังนั้นอาการบาดเจ็บภายในยังคงสาหัสอยู่มาก ฉินเฟิงเหลือบมองสาวๆและเมื่อเห็นว่าพวกเธอสามารถเดินตามมาได้ เขาก็เลิกใส่ใจหรือคิดเอ่ยปากอะไรอีก เพราะพวกเธอก็แค่นักเรียนที่แสนจะไร้เดียงสาจากสถาบันระดับสูง แม้เรื่องที่หลีเหยาเหยา เป็นผู้ครอบครองพลังพิเศษธาตุน้ำ จะเหนือความหมายอยู่บ้าง แต่น่าเสียดายที่เธอยังคงอ่อนแอเกินไป เป็นดอกไม้ในเรือนกระจก แต่ดันทะเลอทะล่าออกมารับความเสี่ยง ผลลัพธ์ก็คือเจอเข้ากับพายุ จนเกือบเฉาตายแบบนี้นี่เอง หลังจากช่วงเวลา6 โมงเช้า รถศึกจะมาถึงสถานี ในเส้นทางตามเวลาที่กำหนด เมื่อเดินมาถึงสถานีรอรถ ทั้งสามก็พบว่า ได้มีผู้คนมายืนรวมกัน รออยู่แล้วกว่า20 คน บางคนก็เก็บเกี่ยววัตถุดิบได้มากมาย ขณะที่บางคน บาดเจ็บใกล้ตาย อย่างไรก็ตามไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติสำหรับทุ่งล่า แม้จะพบเจอฉากตรงหน้า แต่สีหน้าของฉินเฟิงก็ยังคงสงบ ตรงกันข้าม กับเป็นหลีเหยาเหยาและลู่เหมิง ที่มีสีหน้าโกรธแค้น หวังไขว่แก ในดวงตาของหลีเหยาเหยา ฟุ้งไปด้วยความผิดหวัง ในบรรดา20 กว่าคนที่กล่าวไปตอนแรก มันมีเพื่อนๆของพวกเธอรวมอยู่ด้วยเช่นกัน เดิมที เธอถูกเชื้อเชิญให้มาเที่ยวเล่นในทุ่งล่า โดย3 คนนี้ เหล่าชายหนุ่มกล่าวว่าพวกเขาจะปกป้องหลีเหยาเหยาซึ่งเป็นผู้ใช้พลังพิเศษประเภทสนับสนุนเอง สรุปง่ายๆว่าพวกเขาคิดจะโชว์ความเก่งกาจอย่างในละครที่พระเอกช่วยเหลือสาวสวย เผยความแข็งแกร่งให้เห็นนั่นเอง ทว่าผลลัพธ์กลับกลายเป็นทั้งสามทิ้งหลีเหยาเหยา และหลบหนีไป และที่เหนือความคาดหมายยิ่งกว่า คือพวกเขามายืนรอรถศึกที่นี่ โดยไม่มีทีท่าว่าจะสนใจชีวิตและความตายของหลีเหยาเหยากับลู่เหมิงเลย หวังไควไอ้ลูกซ้ำซ้อนสารเลวกลัวตายหนีห่างจุดตูดอย่างกับสุนัข หลู่เหมิงเมื่อเห็นชายหนุ่มทั้งสามก็สะบัดใส่ อ้าว ลู่เหมิงเหยาเหยา ฉันคิดอยู่แล้วว่าพวกเธอจะต้องไม่เป็นอะไร เจียนหวินซวนเมื่อเห็นร่างของทั้งสอง แวบแรกเขาตกใจ แต่ก็สามารถปรับสีหน้าของตนเองได้อย่างรวดเร็ว นายคิดอยู่แล้วว่าพวกเราจะไม่เป็นอะไรงั้นเหรอ งั้นถามหน่อยเถอะ ว่าถ้าเป็นนายที่ถูกไล่ล่าโดยสัตว์ร้าย G3 ระดับนายพล นายจะยังคิดว่าไม่เป็นไรอยู่ไหม รูเหมิงตะคอก พอได้ยิน สมองของทั้งสามก็คล้ายย้อนนึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อค่ำคืน ในแววตาพวกเขาเผยถึงร่องรอยของความหวาดกลัว แต่สักพักมันก็เริ่มแสดงออกถึงความโกรธ แต่ตอนนี้พวกเธอก็ยังไม่ตายไม่ใช่หรือไง หยูไห่ตะโกนสวนกลับใส่รุ่เหมิง ดวงตาของหลีเหยาเหยาเบิกกว้าง อย่างไม่อยากจะเชื่อ เธอไม่คาดคิดเลย ว่าหยูไห่จะพูดแบบนั้นออกมา พวกเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ นายทิ้งพวกเราไว้กลางทาง แต่ก็ยังมาพูดแบบนี้ นายมันเป็นคนแบบไหนกัน คนแบบไหนบ้าบออะไร ในสถานการณ์แบบนั้น ใครบ้างจะไม่กลัวตาย ใครมันจะไปมัวสนใจนางตัวถ่วงธาตุน้ำอย่างเธอ ยูไห่ตะโกนอีกครั้ง หลีเหยาเหยาสั่นสะท้าน ในหัวใจคล้ายได้รับกระทบกระเทือนครั้งใหญ่ ระหว่างที่ด่ากันไปกันมา แน่นอนว่าผู้คนที่อยู่รอบๆก็ให้ความสนใจกับพวกหนุ่มสาว ราวกับว่ากำลังเฝ้าดูละครก็ไม่ปาน ทุ่งล่านั้นมันโหดร้ายป่าเถื่อนขนาดไหน พวกเด็กมือใหม่ มันจะเข้าใจได้ยังไงกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาได้ยินอีกฝ่ายพูดถึงสัตว์ร้ายระดับนายพล สีหน้าของหลายคนก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เพราะท้ายที่สุดแล้ว สัตว์ร้ายระดับนายพลไม่ใช่สิ่งที่สมควรเข้าไปยั่วยุ ตัวถ่วงธาตุน้ำอย่างนั้นหรอ ในที่สุดฉินเฟิงก็เอ่ยปาก เขาสาดสายตาเย็นชาไปบนร่างของหยูไห่ ถ้านายบอกว่าผู้ใช้พลังธาตุน้ำเป็นตัวถ่วงแล้วแล้วก็ ฉันเกรงว่าตลอดทั้งชีวิต คงจะไม่มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คนไหนยื่นมือมาช่วยนายแล้วล่ะ ถ้าคิดว่าคำพูดของตัวเองมันถูกต้อง ก็ลงพิมพ์คำที่พ่นออกมาเมื่อกี้ ไปใส่ในเครือข่ายนักสู้ดูสิ ฉันรับรองเลยว่านายจะต้องโด่งดังเป็นพลุแตกอย่างแน่นอน แล้วจากนั้นนายก็จะไม่มีใครคบ ไม่มีทีมไหนอยากจะให้เข้าร่วม และถ้าฉันเดาไม่ผิด นายน่าจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณละสิใช่ไหม เป็นสายบู๊ แต่กลับละทิ้งผู้ใช้พลังธาตุน้ำ สายบุญเนี่ยนะ นายนี่มันช่างไร้เกียรติจริงๆ คิดว่าสิ่งที่ทำลงไปมันถูกต้องหรือไง กระทั่งความกล้าที่จะยอมรับผิดก็ไม่มี แล้วพวกแกจะออกมาแนวหน้าทำซากอะไร กลับไปเลี้ยงคนแก่ที่บ้านจะยังฟังดูมีประโยชน์กว่าซะอีก แน่นอนว่าจริงๆแล้วนายจะเลือกหดหัวอยู่แต่ในกระดองก็ได้ แต่ในเมื่อผิดแล้ว นายก็ไม่ควรจะมาพาลใส่คนอื่น โลกในทุกวันนี้มันโสมมมากพออยู่แล้ว ดังนั้นพวกนายไม่สมควรจะไปเพิ่มภาระให้มันอีก ฉินเฟิงสาดคำเย็นชาเป็นชุด แม้จะไม่มีคำสบถหยาบคายใดๆ แต่ทุกๆประโยคมันกลับแฝงความในให้ทั้งสามรู้สึกละอายใจ และกลายเป็นคนไร้ค่า ส่วนผู้คนรอบข้าง เมื่อได้ยินคำประชดประชันของฉินเฟิง ก็พากันเข้าร่วมวง กดด่าออกมา ขยะยังไงก็เป็นขยะ ไม่ต้องยกเหตุผลอะไรมาอ้าง โทษตัวเองที่กระจอกเหอะ ดูท่าทีแล้ว ฉันว่าพวกแกเองเพิ่งจะออกมาทุ่งล่าวันแรกละสิใช่ไหม ฉันคิดว่าพวกมันยังเป็นนักเรียนอยู่ซะด้วยซ้ำ ถ้าแกไร้กำลัง ก็อย่าคิดเสนอหน้าออกมา แล้วก็อย่าเสอะไปชวนคนอื่น ลากพวกเขามาซวยไปด้วย กฎเกณฑ์ของทุ่งร่าก็ยังไม่เข้าใจ แต่ดันทำเหมือนว่าตัวเองถูกต้อง เลิกทำตัวเหมือนคนตามืดบอดได้แล้ว คนเหล่านี้ล้วนป่าเถื่อนหยาบคาย แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ไม่ใช่ตัวอ่อนแอ ดังนั้นย่อมเป็นธรรมดาที่จะไม่หวาดกลัวที่จะไล่บี้หวังไข่และเพื่อนๆของเขา หวังไข่เดิมทีไม่กล้าหือกับพวกเขา แต่ความโกรธในอก บัดนี้แลคายกับภูเขาไฟที่ปะทุ ระเบิดลาวาเสียดแทงขึ้นไปถึงฟากฟ้า แต่ก็ถูกหยูไห่ที่สั่นไปทั้งร่างหยุดเอาไว้ คล้ายต้องการจะอาสาออกไปเอง ในฐานะที่เขาเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ และในโรงเรียนเองก็ได้ฝึกฝนและออกกำลังทั้งกายและจิตใจมาพอสมควร ไหนจะความสูงตั้ง185เซนติเมตร มากกว่าฉินเฟิงตั้งครึ่งศีรษะ เจ้าตัวที่เดือดปุดๆจึงเริ่มก้าวออกมาข้างหน้าหมายที่จะละเลงเลือดกับฉินเฟิง วูส ศรจากหน้าไม้แหวกฝ่าอากาศบังเกิดเสียงแหลมหวีดหวิวก่อนที่มันจะทิ่มลงบนพื้นดินข้างๆกับเท้าของหยูไห่ ครั้งต่อไปไม่ใช่แค่พื้น ถ้าอยากตายก็เข้ามา ฉินเฟิงมองอีกฝ่ายด้วยความเย็นชา เลือดที่เดือดพล่านทั้งกายของหยูไห่กลายเป็นเย็นเยียบ คล้ายกับถูกน้ำจากขั้วโลกเหนือราดรดใส่ ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ อาวุธในมือของพวกเขาได้ถูกงัดออกมาใช้งานจนหมดสิ้นแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีกระสุนใดๆในมือเลย หยูไห่ที่เป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ เมื่อถูกข่มด้วยคมศรที่สามารถโจมตีได้จากระยะไกล ก็เริ่มตกลงสู่ความหวาดกลัว เวลานี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหน้าไม้ของฉินเฟิง หยูไห่ก็เกิดกลัวขึ้นมา ฝากไว้ก่อนเถอะ หยูไห่ทำได้เพียงข่มน้ำเสียงเกลียดชังลง ดวงตาของวังไควเองก็เริ่มสะท้อนถึงประกายความตื่นตระหนก เจียงหวินซวนก็เริ่มซ่อนความ คิดร้ายไว้ในสายตา ทั้งสามคนก้าวถอยหลังกลับไปท่ามกลางสายตาดูถูกเหยียดหยันของคนอื่นๆ ไม่นานนักทั้งสามก็แยกจากกลุ่ม20คนหายรับไป ตรงกันข้ามกับฉินเฟิงและสาวๆ ที่ถูกคนอื่นๆเดินเข้ามาห้อมล้อมด้วยความสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลีเหยาเหยา พอท้ายที่สุดแล้วต้องไม่ลืมนะว่าเธอคือผู้ใช้ ability ถ้าเธอต้องการที่จะออกมาในทุ่งหล้าอีก ก็ขอให้ติดต่อพวกเรานะ แต่ระวังให้ดีอย่าไปหลงเชื่อพวกคนหลอกลวงแบบในครั้งนี้อีก เพราะในทุ่งหล้าน่ะ มันอันตราย ไม่งั้นเธอก็เข้าร่วมกับทีมทหารรับจ้างของพวกเราสิ พวกเราน่ะใส่ใจดูแลผู้ใช้ ability ธาตุน้ำมากเลยนะ อ้าว ทำไมตัดหน้ากันล่ะ เธอมาเข้าร่วมกับแก๊งพวกเราดีกว่า แน่นอนว่าผลตอบแทนก็มากกว่าเหมือนกัน แน่นอนว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็แค่แซวๆกันเท่านั้น เพราะการดำรงอยู่ของผู้ใช้ ability คือสิ่งใด พวกเขาคืออาชีพที่แรก ที่ทำให้หมู่มวลมนุษย์สามารถรักษาลมหายใจเอาไว้ได้ ดังนั้น แม้ว่าในปัจจุบันผู้ใช้ ability อย่างหลีเหยาเหยาจะยังไม่เติบโต แต่ก็ย่อมไม่มีทางจะเข้าร่วมกับทีมทหารรับจ้างขนาดเล็กแน่นอน เพราะไม่ว่าจะกองทัพรักษาเมือง หรือหน่วยลาดตระเวน หากเป็นผู้ใช้ ability ทางการก็ย่อมยินดีเปิดประตูรอต้อนรับพวกเขา ไม่ต้องกล่าวถึงกองกำลังขนาดใหญ่ หรือคนจากเหล่าทัพ ก็ล้วนปฏิบัติต่อพวกผู้ใช้ ability อย่างดี ราวกับเป็นแขกคนสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์ที่ชุมชนของเมืองชิงหยาง ใน1ปีจะมีวัยรุ่นอายุ 16 ราวๆ 30,000 คน อย่างไรก็ตาม ในทุกๆปีจะถือกำเนิดผู้ใช้ ability เพียงราวๆ 20-30 คนเท่านั้น จำนวนเรียกได้ เลยว่าเป็น1ในหมื่น ถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะให้ความสนใจกับชินเฟิงและหลูเหมิงอยู่บ้าง แต่เมื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ค้นพบว่า ในบรรดาสองคน หนึ่งเป็นเพียงคนปกติ ชินเฟิงไม่ยอมบอกพลังของตัวเอง ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นมือปืน ดังนั้นจึงไม่ค่อยพูดคุยกันมากเท่าใด อีกอย่าง เขาและเธอก็ยังเด็กเกินไป ทีมทหารรับจ้างของพวกเขาไม่ใช่องค์กรการกุศล ไม่ยอมเสียเวลารับหน้าใหม่มาเลี้ยงไว้ดูเล่นหรอก ถึงแม้ว่าหนึ่งในนั้นจะมีประสิทธิภาพ ดูไม่เหมือนกับมือใหม่ก็ตามที ฉินเฟิงไม่ใส่ใจใดๆต่อความคิดของคนเหล่านี้ แม้การแสดงออกทางสีหน้าของเขาจะยังคงเรียบเฉย แต่ก็ยังรู้จักกาลเทศะ หากมีใครบางคนถาม คำถามล่วงล้ำเกินไป เขาก็ปฏิเสธที่จะตอบมันอย่างอ่อนโยน และโชคดีจริงๆ ที่รถศึกวิ่งมารับพอดี รถสามคันมาถึงในอึดใจเดียว เมื่อมันจอดก็เผยให้เห็นถึงแสงยานุภาพของอาวุธที่มันขนมาด้วย เพราะอย่างไรเสีย ทุ่งหญ้าก็เป็นทุ่งหญ้า แม้ว่าจะช่วงเช้า แต่ก็อันตรายเหมือนกัน